สวัสดีครับ ผมโก้เด้งเพชรครับ คลิปนี้ค่อนข้างตื่นเต้นเร้าใจครับ เรามาร่วมกิจกรรม Honda e:HEV Challenge ครับ ขับประหยัดไปถึงไหนครับ ซึ่งรวมพลพรรครถยนต์ขุมพลังงานทางเลือกจาก Honda ครับ Full Hybrid e:HEV ครบทุก segment เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda City Sedan City Hatchback รวมถึง Honda Civic นะครับ Honda Accord นะครับ แล้วก็รถอเนกประสงค์อย่าง HR-V แล้วก็พี่ใหญ่ Honda CRV ครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าเส้นทางเร้าใจครับ เราเดินทางจากศูนย์บัญชาการใหญ่ Honda บางชันครับ แล้วก็วันแรกครับจะไป finish ที่พิษณุโลกครับ แล้วก็วันที่ 2 ครับจะขับต่อเนื่องครับ เส้นทางยาวๆไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ รวมระยะทางทั้งสิ้นกว่า 900 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าขุมพลัง Full Hybrid Honda e:HEV จะประหยัดไปถึงไหน และทุกคันจะถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยและประหยัดน้ำมันสักแค่ไหนครับ
Two, one, let's go!
รวมกันเฉพาะกิจอีกหนึ่งครั้งครับ ผมโก้เด้งเพชรครับ
ผมติข่าวสไตล์ครับ
วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมจาก Honda Automobile ประเทศไทยนะ
เขาใช้ชื่อกิจกรรมว่า Honda e:HEV Challenge
ประหยัดไปถึงไหน
ไหนนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมเขาก็เป็นการเรียกว่ามาร่วมกิจกรรมพร้อมๆกับลูกค้าของรถยนต์ Honda กว่า 30 คันเลยนะครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้ารถยนต์พลังงานทางเลือก Full Hybrid e:HEV
ครับ
นะครับ ทุก line-up ทุกโมเดลที่ทำตลาดในเมืองไทย
โอ้โห
ว่ากันตั้งแต่
City นี่จะตัวน้อย
ซีดาน
แล้วก็แฮชแบ็ก
ครับ
นะครับ ขยับขึ้นมาหยิบขึ้นมาอีกนิดนึงจาก City ก็เป็นรุ่นที่เรา ได้ทดลองขับเป็นกลุ่มเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร
5 ลิตร
พร้อมๆกับระบบ Full Hybrid นี่แหละ
มอเตอร์ไฟฟ้าคู่
ครับ
นะครับ ก็เป็น Honda HR-V นะครับรุ่นยอดนิยมในกลุ่มของรถอเนกประสงค์นะฮะที่
HRV นะครับ โอ้โห
ทำชื่อเสียงนะครับในเรื่องของระบบ Full Hybrid รวมถึงรูปลักษณ์ที่ได้รับความนิยมจากลูกค้า
แล้วก็เป็นตัวตั้งต้นของซีรีส์ eHEV ด้วยนะครับในสาย
ใช่ครับ
SUV นี่นะ
แล้วขยับขึ้นไปเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นเครื่องยนต์
ครับ
2.0 ลิตร
ครับ
พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าระบบไฮบริด
อันนี้เขาเพิ่งมีการปรับรูปโฉมนมพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นั่นก็คือ Honda Civic ครับ
แล้วก็ขยับขึ้นไปในซีดานรุ่นใหญ่นะครับ Honda Accord
Accord
นะครับ e:HEV เหมือนกันนะครับ
โหนี่มาเกือบหมดแล้วนะแต่ว่าในสายของ
ก็หมดครับ
SUV เนี่ยรถอเนกประสงค์เขายังมีอีกครับ พี่ใหญ่
ที่ใหญ่
นะฮะนั่นคือ Honda
CR-V
CRV
นะครับก็เป็นโมเดลที่ทำตลาดอยู่ในเวลานี้แหละครับ นะครับส่วนลูกค้าก็จะแบ่งเป็นรุ่นแต่ละรุ่นอย่างที่เรารายงานไปนะครับก็ลูกค้าก็จะขับกันทั้งหมด5คันนะครับ
แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยมีการ qualify นะครับหรือว่าเรียกว่าวัดผลงานเบื้องต้นกันก่อนด้วยนะเขาคัดตัวฮะ
คัดตัวมาจากลูกค้าทั่วประเทศนะครับที่จะได้มาทดลองขับได้มาพิสูจน์กันในทริปนี้นะฮะ
ใช่ฮะ ก็เรียกว่าต้องส่งโปรไฟล์ให้ดูนิดนึงว่าเอ๊ะคุณนี่จะมาลองท้าทายเรื่องของความประหยัดกับ
ครับ
Honda e:HEV เนี่ย คุณอยู่ชีวิตประจำวันเนี่ยขับได้สักแค่ไหน
ฮะ
นะครับก็มีลูกค้าเรียกว่าผ่านรอบคัดเลือกเข้ามากันแล้วก็
ฮะ
แต่ละคนนี่ happy ฮะ
ครับ
เท่าที่ได้สังเกตกับ อาการของลูกค้าเนี่ยแต่ละคนมาร่วมกิจกรรมด้วยความสนุกสนานแล้วก็เอาจริงนะครับ
มีความตั้งใจสูงเพราะว่าทุกคันจะมีรางวัลเดิมพันนะฮะคือขับกันไม่ว่าจะเป็น ทุกรูปแบบครับใช้เทคนิคการขับขี่แล้วก็มีการขับขี่ใช้งานจริงในรูปแบบของการท่องเที่ยวด้วยเทคนิคการขับขี่ก็ง่ายๆครับในเรื่องของการใช้คันเร่งแหละที่เหมาะสมนะครับไม่เหยียบคันเร่งรุนแรงกระโชกโคกฮาก
ครับ ครับ
ไม่กด ลึกต่อเนื่องตั้งแต่จังหวะออกตัวรวมถึงจังหวะเร่งแซงขับเรื่อยๆท่องเที่ยวสบายๆนะครับแล้วก็ระบบเขาจะจัดสรรพลังงานนี่เองความประหยัดสารตั้งต้นเนี่ยคือรถยนต์ที่เป็นระบบ Full Hybrid ของ Honda ที่เขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองแต่ละรุ่นเนี่ยทะลุเกิน
ใช่
25 กิโลเมตรต่อลิตรทั้งนั้นเลย
โอ้โห
นะฮะ
แล้ว เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองระหว่าง กิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอย บอกคุณผู้ฟังให้ทราบ
ครับ
คุณผู้ชมด้วย
ส่วนรุ่นที่เราทดลองขับ
ครับ
ในกลุ่มของสื่อมวลชนนะครับ
ครับ
เรามาลงตัวที่ Honda
Honda
HR-V
HR-V นะ
นะครับ
เป็นตัวท็อปด้วยนะรุ่นที่เราลองเนี่ย
ตัวท็อป RS
ครับมี นี่
หลังคา
หลังคาแบบ panoramic glass roof นะครับ
ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าถือว่าหินที่สุดนะครับ เพราะต้นกำลังเขาเนี่ยมันเหมือนกับ Honda City Hatchback Honda City Sedan
City ครับ
นะครับ ชุดขับเคลื่อนเดียวกันนะครับแต่คันนี้ต้องแบกน้ำหนัก
ใช่ ไซส์ตัว
แบกขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่านะครับ
ขนาด ครับ
รวมถึงการต้านลมแอโรไดนามิกนะฮะ
รูปแบบของตัวถังที่เป็นรถ SUV ไม่ใช่รถยนต์นั่งหรือรถแฮชแบ็กนะครับ
ครับ
ก็จะเรื่องของความประหยัดก็จะแตกต่างกันไปตามคุณลักษณะของรถแต่ละรูปแบบ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตามค่า Eco Sticker นะครับ ที่เขาเคลมมาคันนี้ประหยัดอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วน City อยู่ที่ประมาณ
ครับ
27 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ
โอ้โห เอาละครับ
วันนี้เราพิสูจน์กัน
ที่สำคัญเส้นทางตั้งแต่เริ่มต้นออกมาจาก
เส้นทาง
Honda Automobile ที่มินบุรีกรุงเทพนะครับ
ครับ ครับผม
เริ่มต้นออกมาเราใช้ทางด่วนกาญจนาภิเษกว่ากันมาเลย
ฮะ
นะครับสระบุรี
ครับ
ลพบุรีผ่านนะครับแต่ไม่ได้ผ่านเข้าตัวเมืองลพบุรีนะครับเราตรงต่อมาที่เพชรบูรณ์
ครับ ครับ
ผ่าน ลำนาลายไก่ย่างวิเชียรบุรี
ครับ
นะฮะว่ากันจนมาถึงลมสักลมเก่าขึ้นไป
ขึ้นเขาช่วงเขาค้อ
ใช่
โอ้โห
ขึ้นเขาค้ออะฮะทุ่งแสลงหลวง แคมป์สนว่ากันไปเรื่อยเลยครับจนกระทั่งลงมาที่
ครับ
จังหวัดพิษณุโลกในวันแรกของการเดินทางนะฮะผ่านอำเภอวังทองก็มีขึ้นมีลงเขาค่อนข้างที่จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวยอดนิยมเลยแหละ
เราไม่ได้ขับขึ้นเหนือไปเชียงใหม่แบบกงกงขึ้นไปนครสวรรค์ตาก
เออ
กำแพงเพชร
ครับแต่เรา
ลำปาง
เพราะว่าเรื่องของระยะทางรวมของเขาเนี่ย มากกว่า900กิโลครับ
ครับซึ่งวันแรกที่เราวิ่งเนี่ยระยะทางอยู่ที่ประมาณ500กว่ากิโลเมตร
ครับ โอ้โหผ่านไปเรียกว่าเกินครึ่งทางนิดๆแล้ว
ครับ
นะครับ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของเจ้า HR-V ที่เราสองคนได้พิสูจน์สมรรถนะนะครับ
ครับ
อัตราสิ้นเปลืองที่เราทำได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ29กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้ไม่ธรรมดานะครับตัวเลขที่เกิดขึ้นกับระยะทางแล้วก็สภาพเส้นทางต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้พิสูจน์กันอีกช่วงหนึ่ง
ครับ ใช่แล้วก็
ยาวๆ
เรนจ์ที่เหลืออยู่นี่วิ่งได้อีกเกือบเกือบ500โลเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันนะครับ โอ้มีความหวังครับว่าเรา
<laughs> น่าจะถึงนะ
กว่า900กิโลเมตรกับน้ำมัน1ถัง40ลิตรเรามีความหวังแล้วครับว่าเราจะไปถึงจุดหมายจากพิษณุโลกไปสู่เชียงใหม่ได้อย่าง
ครับ ครับ
ปลอดภัยราบรื่นไม่ไปเติมน้ำมันไม่ไปดับวูบกลางทางนะครับ
ไม่น่า
ครับ
นะก็คงต้องลุ้นกันไปนะครับเดี๋ยว ผมเริ่มต้นขับสำหรับ วันที่ 2นะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะ
ช่วงเช้านะ
ภาคบ่ายก็จะเป็นคุณโก้ เราก็จะไปถึงจังหวัดเชียงใหม่กันเรามีความหวังอย่างนั้น
แล้วเราไปสรุปผลตัวเลขกันอีกทีนึง
นะฮะ ครับ
จะประหยัดไปถึงไหนอย่างไรมีบทสรุปแน่นอนครับ
ไปถึงไหน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 12
เช้าวันใหม่นะครับ กับ กลางเมืองใจกลางเมืองพิษณุโลกเลยนะครับ
พิษณุโลก
ก็เราก็
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
ออกเดินทาง
12 อีก 46 กิโลเมตร
ระยะทางวันนี้ครับจากพิษณุโลกนะครับไป
<laughs>
finish ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ 425 กิโลเมตร
โอ้โห จาก 500 ที่เราผ่านมา ประมาณ504 กิโลเมื่อวานนี้นะสำหรับรถคันที่เราขับเนี่ย วันนี้อีก 400 กว่า เอาละได้ 900 นะ ถ้าถึง <laughs> ต้องบอกงี้ก่อน
ทะลุแน่นอน 1 ถัง
ต้องบอก
40 ลิตร น่าจะทะลุ แล้วการเดินทางเนี่ยออกสบายๆครับ free run นะครับ ไปตามจุดต่างๆ เราจะ สแกน Google Map นะครับเดินทางกันสบายๆแบบ
อ่า
free run
เพราะเขาเชื่อมต่อ Android Auto ได้สะดวกสบาย
จะมีเส้นทางมี route รวมให้เราทั้งหมดภาพรวมในการเส้นทางในการเดินทางตลอดทริปนี้
ครับ
2 วัน นะครับ วันที่ 2 ก็ปิติลุยเลยครับ
ก็ เราก็ เมืองพิษณุโลก เมืองสองแควเนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะ ไปที่ตากแล้วก็ลำปาง
ครับ
ก่อนที่จะข้ามเขาขุนตาลนะครับ แล้วก็ไปลำพูน แล้วก็เข้าสู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ในช่วงเย็นที่เป็นจุดหมายปลายทางของเราในทริปนี้เลยนะครับ
ครับ เส้นทางการขับพิสูจน์ความประหยัดต้องบอกว่าหลากหลาย
โอ้โห
อย่างวันนี้ ผจญเมืองพิษณุโลกผ่าใจกลางเมือง
ใช่ครับ
ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ลุยทั้งทางตรงยาวๆทางโค้งขึ้นเขาเต็มพิกัด
อือฮึ
วันนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะมุ่งสู่เชียงใหม่
ก็ เส้นทางโดยรวมความสูงจากระดับน้ำทะเลมันก็จะค่อยๆเติมขึ้นไปเรื่อยๆครับมันก็
ครับ
แล้วก็จะไปเป็นพีคสุดของเราในวันนี้ก็คือยอดเขาขุนตาล
ผ่านขุนตาล
ครับ
นะครับทะลุไป นะฮะแล้วก็จะไปเติมน้ำมันเต็มถังกลับเข้าไปเหมือนเดิม
อืม
วัดผลอัตราสิ้นเปลืองทุกรุ่น
ครับ
นะฮะ ส่วนคันที่เราขับมาโฟกัสกันดีกว่านะครับ
อ่า
Honda
HRV
HR-V ในเกรด RS นะครับ
ตัวท็อปเลยล่ะครับ
ตัวท็อปใน line up เขาครับก็จะมีให้เลือก 3 รุ่นย่อยแหละเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดมาก็เริ่มจากรุ่น
อืม
E นะครับ แล้วก็รุ่น EL
EL
นะครับแล้วก็คันนี้รุ่น RS
อือฮะ
ราคาค่าตัว เต็มๆนะครับ ไม่ได้รวมส่วนลด จากโปรโมชั่นต่างๆนะครับ อยู่ประมาณ1.1 ล้าน นะครับ
ช่วงเปิดตัวเลยนะช่วง
ช่วงเปิดตัวแต่ถ้าจะไปอัปเดตราคาเนี่ยไปที่โชว์รูมนะครับ
ครับ
น่าจะมีโปรมีส่วนลดเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตลาด รถยนต์พลังงานทางเลือกในชั่วโมงนี้ค่อนข้างดุเดือดนะครับ
แข่งขันกันสูงจริงๆ
ทางค่ายญี่ปุ่นเองก็ต้องปรับตัวปรับกลยุทธ์นะครับ ทั้งในแง่มุมของราคาโปรโมชั่นต่างๆ การรับประกันต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งการรับประกันคันนี้ฮะ ตัวระบบไฮบริดทั้งระบบเนี่ยอยู่ประมาณ 5 ปี นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ย
10 ปี
ใช่ครับ
ก็ ตลอด เส้นทางที่เราสัมผัสมานะครับก็ถือว่าเป็นรถ SUV ขนาด compact นะครับขนาดกระทัดรัดที่ รูปทรงนี้ต้องบอกว่าโดนใจชาวไทยมาตั้งแต่เริ่มเปิดตัวเลยนะครับทั้งไซส์ทั้งรูปทรงแล้วก็ถือว่าเป็น
สวยครับ
base หรือว่าพื้นฐานของเจ้ารถไฟฟ้าเพียวๆเลยนะในอนาคต
ครับ
นะครับอย่างเขาก็เริ่มต้นมาให้เห็นแล้วแหละอย่างตัว EN1 ในลักษณะของรถเช่า
ใช่ครับ
การทำตลาดเฉพาะกลุ่มแบบรถเช่านะครับ
ครับ
สำหรับเราวันนี้เนี่ย แหม ต้องบอกว่า ดูแล้วส่วนต่างๆของรถเนี่ยก็พร้อมตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็ดู modern นะสำหรับผมเป็น
อย่าง
SUV ที่ modern รุ่นหนึ่งเลย
การดีไซน์เนี่ยค่อนข้าง ล้ำสมัยยังไม่ตกยุคง่ายๆนะ ในรูปแบบของการดีไซน์ทั้ง ภายนอกเองนะครับ
ครับ
มีรูปลักษณ์ที่สะดุดตาภายในเองก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างลงตัวนะฮะ แต่ในอนาคตรุ่น Minor Change เนี่ยผมว่าน่าจะขยับไปอีกระดับหนึ่ง
เขา
น่าจะสวยงามขึ้น
ยังจะเติมอะไรต่อมีอะไรได้อีกนะหน้าตาก็พอได้นะฮะเพิ่มความ modern ขึ้นไปอีกภายในนี่ผมว่าน่าจะเรียกว่า อะไรต่อมีอะไรที่รุ่น ราวคราวเดียวกันมีอยู่หน้าก็น่าจะมีเหมือนกันละนะครับ
แล้วราคาน่าจะถูกลงอีกนะ
อุ้ย <laughs> อันนี้ต้องอุ้ยเลยนะฮะ
เพราะว่าดูอย่าง Honda Civic e:HEV ในเกรด Minor Change เนี่ย ราคาขยับลงจากรุ่นเดิมเนี่ย
20-30 หมื่นบาทนะ
เฉลี่ยแล้วใช่ครับ
อ๋อ
โอเค ทีนี้มาโฟกัสกันที่ในเรื่องของสมรรถนะและ
ครับ
ในเรื่องของการขับขี่กันละ ตัวนี้โดยพื้นฐานอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ก็จะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Atkinson Cycle แหละ base เดียวกับ Honda City Sedan Honda City Hatchback นะครับแล้วก็จะประสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
คู่ในระบบ Full Hybrid ของ Honda แหละ
ใช่ครับ
นะครับ มอเตอร์ตัวแรกก็ทำหน้าที่ขับเคลื่อนเสริมกับเครื่องยนต์ลงสู่ล้อหน้า
เป็นมอเตอร์ไดรฟ์นะฮะ
ใช่ครับ มอเตอร์อีกตัวหนึ่ง ก็ทำหน้าที่เป็น
Generator ตัวแปลงไฟ นะครับกลับเข้าสู่
ชาร์จไฟกลับเข้าไปสู่แบตเตอรี่นะครับ
แบตเตอรี่ นะ
ก็
ซึ่งตรงนี้มีผลเยอะนะเวลาที่เราขับผ่านมาเนี่ยจะสังเกตว่า ในช่วงบางช่วงไม่ว่าจะเป็นช่วงเบรกช่วงลงเขา การชาร์จไฟนี่ค่อนข้างที่จะ ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้ระยะการขับขี่เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นไปได้นะ
ใช่ครับ
ฮะที่เรามันมาได้จนถึงเวลานี้ก็เพราะ มีระบบนี้ด้วยแหละ
มีไฟฟ้ามีแบตเตอรี่จ่าย
<laughs> มีการ turn
กำลังขับเคลื่อน
ไฟกลับมา
นะครับช่วยเสริมกับเครื่องยนต์นะครับ พอชุดมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนทำงานเนี่ยบางช่วงบางตอนเครื่องยนต์ก็จะดับลง
อืม
นะครับก็ทำให้เรา วิ่งด้วยระยะทางเพิ่มมากขึ้นแหละไฟฟ้ามาช่วยเสริมทำให้เรากินน้ำมันน้อยลง
แล้วการตัดต่อของเขาไม่ว่าจะใช้เครื่องยนต์ใช้ประกอบกันทั้งมอเตอร์ทั้งเครื่องยนต์หรือใช้เครื่องยนต์เพียวๆเราจะไม่ค่อยรู้สึกอะนะฮะ
ใช่ครับ
มันจะทำไปอย่างราบรื่นแนบเนียนมาก
ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของขุมพลัง full hybrid และ Honda นะครับที่พัฒนา กันมาอย่างต่อเนื่องแหละครับ
ๆจะได้ชื่อว่าเป็นไฮบริดที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็เชื่อถือได้นะครับในเวลานี้ ระบบหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ครับ ทีนี้ ในส่วนของ การขับขี่ นะครับที่เราอาจจะ
ครับ
นอกจากขับขี่สบายๆใช้งานจริงครับ เทคนิคการขับขี่ประหยัดน้ำมันเล็กๆน้อยๆที่เราใช้ตลอดเส้นทาง
อือฮึ อ่าฮะ
นะครับมาว่ากัน
ครับ ก็ สำคัญที่สุดเลยก็คือพยายามให้อยู่ในโหมด EV เนี่ยมากที่สุด
ฮะ
อันนี้ก็คือเป็นหัวใจในการขับระบบไฮบริดให้มีความประหยัดสูงสุดนะครับ
ครับ
แล้วก็การใช้คันเร่ง
ใช่ครับ
อันนี้ ใจต้องนิ่งนะฮะ <laughs> ขาก็ต้องนิ่งด้วยก็จะยิ่งได้ความประหยัดได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นครับ
อันนี้หมายถึงการขับขี่แบบ challenge นะแต่ถ้าการขับขี่ใช้งานจริงคุณขับไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรมากไม่ต้องไปดูวงจรไฮบริด
ใช่ อ่า
ต่างๆเนี่ยมันได้เกิน20 กิโลเมตรต่อลิตรละแต่กิจกรรมนี้ต้องบอกว่ามัน
ครับ
challenge นะเป็นการแข่งขันเนี่ย
มันเน้นท้าทายอ่ะ
เราก็ต้องเพิ่มปรับพฤติกรรมการขับขี่ของเราด้วยนะครับ
ช่วยกับระบบของรถให้มีประสิทธิภาพสูงสุดไปด้วยกัน
ฮะ ใช่ครับ ตั้งแต่การใช้คันเร่งช่วงออกตัวแหละออกตัวอย่างนุ่มนวลนะครับ ทั้งจังหวะ ออกเร่งนะครับตั้งแต่จุดออกตัวรวมถึงการเร่งแซงต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็การใช้ความเร็วคงที่ให้มากที่สุดแหละมันจะช่วยในเรื่องความประหยัด
อืม อืม
นะฮะแล้วก็สังเกตที่วงจรไฮบริดนะครับ ว่า
Power 4เนี่ยนะ
เครื่องยนต์ติดตอนไหนเครื่องยนต์ดับระบบ
เนี่ยตอนนี้เราก็ใช้
ไฟฟ้า
EV ตลอด
EV ตลอดนะครับช่วงความเร็วต่ำก็ใช้
ใช่ไหม
EV ได้เยอะ
ครับ
สังเกตจำนวนแบตเตอรี่ครับที่เป็นลักษณะกราฟิกที่เป็นขีดแหละถ้ามันเกิน3ขีด
สี่ขีด
ขึ้นไปเนี่ย จะใช้พลังงานไฟฟ้าได้เยอะแหละ นะครับ
เนี่ยวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆยิ่งนานยิ่งดีครับซึ่งเราก็ทำอยู่นะครับ
ความเร็วต่ำจะใช้ไฟฟ้าระยะทางได้เยอะ แต่ยิ่งสูงขึ้น
อ่า
ระยะทางก็จะหายลงเพราะว่ามันจะกินพลังงานของไฟฟ้ามากขึ้นแหละ ตามคันเร่งที่เรากดลงไปแล้วครับ
ใช่ ครับผม
แล้วก็จังหวะนะครับ อย่างเนี้ยติดไฟแดงเนี่ยเราก็ดูระยะปลอดภัย เราไม่ได้ไปเร่งไปแล้วก็ไปเบรกตรงรถคันหน้า
อ่า
เราอาจจะยกคันเร่งผ่อนนิดนึงนะครับ จังหวะที่เราผ่อนเนี่ย
ตรงนี้ก็เกิดการชาร์จ
ใช่ครับ
อ่า
regen กลับเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นการแปรผันพลังงานที่ค่อนข้าง smooth นะครับ คือเขาวางระบบมาได้ค่อนข้างดีแหละพื้นฐานของไฮบริด
เติมคันเร่งกลับไปก็เติมเนียนๆก็ยังใช้ไฟฟ้าอยู่ตอนนี้ก็
ใช่ครับ
ถูกดึงพลังงานจากแบตเตอรี่เข้าไปสู่ตัวมอเตอร์แล้วก็ไปสู่ล้อโดยที่เครื่องยนต์ยังไม่ติด
ใช่ ตรงนี้ครับสังเกตที่ชาร์จระบบไฮบริด Power 4 นะฮะ ส่วนโหมดการขับขี่เขาก็คุ้นเคยครับ ถ้าเรา จังหวะบางช่วงที่เราต้องการทำเวลา <laughs> นะครับ กดคันเร่งหนักๆ อย่างช่วงแรกที่ขับมามีขับ
อืม
120 ประมาณ 30-40 กิโลเนี่ย มันจะเป็น
<laughs>
Engine Drive Mode แหละ เครื่องยนต์เนี่ย
อ่า
ตัดต่อกำลังลงสู่ล้อโดยตรงเลยครับ
อ่า
เพียวๆ
ครับ
นะครับ รวมถึงบางช่วงบางตอนเขาก็จะมีการเครื่องยนต์ติดขับเคลื่อน มีการชาร์จไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ด้วย
อืม
เครื่องยนต์เป็นเครื่องปั่นไฟกลับเข้าไปด้วย
อ่า
นะฮะ แล้วก็จะมี Hybrid Drive Mode ที่เราใช้งานกันอยู่ในช่วงของการขับขี่ประหยัดเนี่ย มันจะแปรผันพลังงานได้เองโดยอัตโนมัติทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
และ EV Drive Mode อย่างที่พี่ติขับช่วงเมื่อกี้นี้
ครับ
นะครับ ถ้ามีจำนวนแบตอยู่ EV เพียวๆ
เนี่ยตอนนี้พอแบตเริ่มลดลงเครื่องยนต์ก็จะทำการปั่นไฟด้วยแล้วก็ขับเคลื่อนด้วย
ใช่ครับ
นะครับ นะตอนนี้ตัดเป็นไฟฟ้าแล้ว
เนี่ย EV Drive Mode นะครับ ก็เป็น
ก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยครับเป็นธรรมชาติของรถไฮบริด
ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ยาวๆ หมายเดียวเลยนะครับ วันนี้เชียงใหม่ เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ติกับรถจะ
หืม ยังไงฮะ
connect กันได้ดีครับ อัตราสิ้นเปลืองมาดีเหลือเกิน
เออก็พยายามนะครับคงต้องบอกว่าใช้ความพยายามแล้วก็ เรียนรู้กับระบบไปตลอดเส้นทางเนี่ยนะ
ครับ
ตั้งแต่นาทีแรกที่เข้ามาบนรถเนี่ยมันก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้าตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อถึงเชียงใหม่ ถ้าอัตราสิ้นเปลืองของ HRV เนี่ยทำได้ดีกว่า Honda City ทั้งซีดานและแฮชแบ็กเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
งานนี้ผมว่า เซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียว
อ่า มันเป็นเราก็คงจะมาจับประเด็นตรงนี้ในคันของเราเนาะ
ครับ
อ่า แล้วเรื่องส่วนเรื่องคันอื่นๆเขาคงจะเขาเรียกว่ามีการท้าทายกันนิดหน่อยในแต่ละกลุ่มแต่ละรุ่นที่เป็นรุ่นเดียวกันกลุ่มเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับอืม
โอเค ลุยต่อครับ ชุดเลยครับ ประหยัดไปถึงไหนตอนนี้ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
รู้กันสักทีนะครับ ก็ถึงเชียงใหม่ถึงใจกลางเมืองเลยนะครับ แล้วก็ยังเหลือระยะทางวิ่งได้อีก
ครับ
มากกว่า 150 กิโลเมตร
ใช่ครับ
นะครับในนปัดบอกว่า 158 หลังจากที่วิ่งมา
แล้ว ฮะ ครับผม
927.3
นะครับเป๊ะเลยนะแล้วก็เอเวอเรสต์อัตราสิ้นเปลืองที่แสดงบนแผงหน้าปัดอยู่ที่ 30.1 กิโลเมตรต่อลิตร
ที่สำคัญพอเวลาเติมเนื้อน้ำมันเติมแบบรอแล้วรออีกนะครับ เติมให้เต็มให้ได้ นะก็ได้อัตราสิ้นเปลืองในระดับที่ต้องบอกว่าแหมเรนจ์ของ Honda นี่เขา
แม่นนะครับ
เป๊ะเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นเลย
เติมไป 30.8 ลิตร
โอ้โห
นะครับก็พูดง่ายๆกลมๆก็ 30 ลิตรจากเนื้อน้ำมัน
โอ้โห
เต็มถัง 40 ลิตร
วิ่งมา 923.7
ก็ยังวิ่งไปได้ไกลทะลุพันโลแหละครับถ้าเอากันจริงๆนะฮะ
นี่ HRV นะ
HRV
เป็นรถที่เครื่องยนต์ 1.5 บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว Full Hybrid ของ Honda นี่ซึ่งเป็น
ใช่ครับ
แบกน้ำหนักตัวถังแบกขนาด
ฮะ
มากกว่า City ล่ะ
เป็นสไตล์ crossover ส่วนสูงด้วย
กับ
ต้านลมด้วยอะไรต่างๆแต่ตัวเลขเท่าที่ดูในจำนวนสื่อมวลชนด้วยกันที่ขับ City เนี่ย
ครับ
HRV ที่เราขับ ประหยัดกว่าเพราะเขาเติมไป 31 ลิตร
โอ้โห
นะฮะ อันนี้กระซิบให้ฟังว่าใช้ได้สำหรับตัวนี้แม้ว่าเครื่องยนต์
ไม่ได้ขิงนะ ครับ
จะเหมือนเบสพื้นฐานเหมือนกับ City แต่ถ้าเราขับดีๆมันประหยัดกว่าได้
เฉือนเลยนะฮะสามารถที่จะ ประหยัดได้ในระดับที่ไม่น้อยไปกว่า City e:HEV ทั้งซีดานและทั้งแฮชแบ็ก นะฮะ
ส่วนค่าเฉลี่ยความประหยัดของสื่อมวลชนนะครับเท่าที่ตรวจสอบดูก็ไล่เรียงกันมานะครับอย่างพี่ใหญ่อย่าง Honda CR-V เนี่ย นะครับก็แบกน้ำหนักหน่อยแล้วก็เป็นชุดขับเคลื่อน4 ล้อด้วย
โอ้โหแบก 4ล้อด้วยนะรุ่นใหญ่สุดเลย RS ด้วย
ครับ
นะครับ
ก็อัตราสิ้นเปลืองก็เกิน 20 กิโลเมตรต่อลิตรในส่วนของไฮไลท์ ที่ขับขี่โดยกลุ่มลูกค้าผู้ใช้รถตัวจริงครับ ก็ทำตัวเลขไม่น้อยหน้าสื่อมวลชน ในทุกรุ่นทุกรูปแบบตัวถังเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางจังหวัดเชียงใหม่ ตัวเลขความประหยัด ทำได้ดีเกินคาดไล่ตั้งแต่ Honda City Sedan คันที่ทำอัตราความประหยัดสูงสุด ได้ค่าเฉลี่ยมากถึง 33.5 กิโลเมตรต่อลิตร City Hatchback ก็ทำได้มากถึง 30.7 กิโลเมตรต่อลิตร ต่อด้วย Honda HR-V ที่ใช้ขุมพลังขับเคลื่อนชุดเดียวกับ Honda City ก็ยังทำตัวเลขสูงสุดทะลุถึง 32 กิโลเมตรต่อลิตร ขยับมาที่รุ่นใหญ่ไล่เรียงกันตั้งแต่ Honda Civic e:HEV ให้ความประหยัดมากถึง 32 กิโลเมตรต่อลิตร และซีดานพี่ใหญ่ Honda Accord ตัวเลขก็ออกมาค่อนข้างดีครับ ได้ความประหยัดสูงสุดถึง 26.9 กิโลเมตรต่อลิตร ปิดท้ายด้วยรถอเนกประสงค์รุ่นใหญ่ Honda CR-V ก็ยังทำได้ไม่น้อยหน้ารุ่นอื่นๆครับ ตัวเลขดีที่สุด มากถึง 25.3 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าความประหยัดของ Honda Full Hybrid ในทุกเกรดทุก segment เนี่ย ทำได้ดีทุกรุ่นครับ จากการขับขี่โดยลูกค้าตัวจริง
ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ท้าทายมากนะครับ กับกิจกรรมHonda e:HEV Challenge ประหยัดไปถึงไหนนี่รู้กันเลยว่ามันถึงที่นี่แล้วยังไปต่อได้
โอ้โห ไปเชียงรายได้เลย โอเค
พักกันที่เชียงใหม่ก่อนดีกว่า
ครับ วันนี้ก็พักผ่อนเสร็จภารกิจสำเร็จเรียบร้อยทุกคัน
นะครับ
ทุกซีรีส์ในตระกูลไฮบริด e:HEV
EHEV
นะครับ เรียบร้อย โอเค ครบถ้วนนะครับพี่ติสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากกดติดตาม
ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องทางออนไลน์ของผมทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับ
ผมก็ Drivingplace Channel นะครับ แล้วก็ Auto Place Thailand นะฮะมีทั้งเว็บไซต์
ครับ
YouTube
ครับผมก็ข่าวสไตล์ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ TikTok แฟนเพจ
TikTok
เว็บไซต์
ครับ
นี่มีรายการวิทยุด้วยนะครับ FM 101 ทุกๆวันเสาร์ 4 โมงถึง 5 โมงเย็น ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ